ปารีสแซงต์แชร์กแมงสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ liverpool ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์มานำเสนอนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากแฟนๆ liverpool ทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ณ ขณะนี้นะครับ สื่อฝรั่งเศสกำลังรายงานข่าวเกี่ยวกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อย่างหนักเลยนะครับ โดยบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะดึงตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกขวาของ liverpool ไปร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์หน้า เนื่องจากแนวรุกวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ คือตัวรุกที่ เปแอสเช มีความต้องการที่จะเซ็นสัญญามากที่สุดในตลาดหน้าร้อนหรือว่าซัมเมอร์หน้า แต่ดูเหมือนว่าการแข่งขันจะเข้มข้นมากขึ้น เนื่องจากโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ก็กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับ liverpool อยู่ด้วยเช่นกัน และอัลฮิลาลทีมดังจากสโมสรซาอุอาระเบีย ก็ได้ทำการติดต่อไปหาเอเย่นต์ของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ด้วยเช่นกัน สรุปข่าวนะครับ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์นะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ให้ความสนใจอย่างมาก และทีมดังจากลีกซาอุนะครับ อัลฮิลาลก็ให้ความสนใจซาลาห์เป็นอย่างมาก และตอนนี้ก็กำลังติดต่อพูดคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวของซาลาห์แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าซาลาห์จะไปทีมไหน ระหว่างอยู่กับ liverpool ต่อ และย้ายไปปารีสหรือว่าซาอุอาระเบียนะครับ